ก็วันนี้ก็มานำเสนออีกหนึ่งผลงานนะครับ เป็นทรงสไนเปอร์มือสอด ตัวนี้ท้ายจะเป็น ไม้กระพี้นะครับกระพี้เขาควาย รางเป็น ประดู่ ก็จะประมาณนี้ เป็นปีกโรลเลอร์นะครับ เสริมยางได้หนึ่งเส้น ก็จะมี ที่เก็บ แขวนปืนให้ด้วยนะครับ
เพราะพี่เจอก่อน
เวลาเราใช้งานมาเสร็จก็ แขวนไว้
กูไม่ได้ปีนกูแค่ยืน
ก็จะประมาณนี้ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับที่ผมทำอยู่ ราคาจะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นงานสั่งทำนะครับ ไม่มีปลายทางนะครับ ย้ำสั่งทำไม่มีปลายทาง มัดจำห้าร้อยนะครับ ก่อนเริ่มงาน เผื่อมีพี่ๆน้าๆท่านใดสนใจก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็จะประมาณนี้
เขาบอกจะเหยียบนะเหยียบ
โรลเลอร์นะครับ อุปกรณ์ครบชุดจะมียางให้สองคู่
เหยียบเบิ้ง
มีลูกดอกให้สามลูกนะครับ สี่พันห้าร้อย ครับ รวมส่ง มีมัดจำก่อนเริ่มงานห้าร้อย
ไก่เบิ้งเด้อ
ก็
ไก่เบิ้งเด้อ
ถ้าอยากได้ตัวที่ราคา ถูกกว่านี้ก็มีครับ แต่ก็จะเป็น
โอ้นาย
ไม้ตัวอื่นออกไป ตัวนี้จะเป็น safe นะครับ
ไก่เด้อ
นี่คือขึ้น safe ไกจะไม่ทำงาน
ข่าวไรอย่าบอก
ไกจะไม่ลั่นนะครับ
เดี๋ยวเข้าไปในบ้านตะเล็กค้างข้าง
ถ้าปลด safe ก็
ลึก
ไกก็ทำงานปกติ
บ้านเขาว่า
ใส่ลูกก็ใส่ง่ายๆ
มึงรู้ได้ไงพี่เห็น
ก็ การเก็บสายนะครับ ถ้าเป็นมือใหม่นะครับ สายจะให้ร้อยเรียงมาอย่างเงี้ยพาด ตามปีกมา ลอดใต้ยางนะครับ ไม่ใช่ข้างบนนะ ลอดข้างล่าง
ลูกแมว
นี่นะครับ ตามรูป เดี๋ยวจะมาทดสอบยิงดู โดนไม่โดนไม่รู้นะครับ ระยะประมาณ แปดเก้า เมตรนี่แหละ ยิงไกลก็กลัวไม่โดน ขวดเล็กก็ กลัวไม่โดน ตั้งตาไม่ดี อย่าไปอยู่ใกล้หลาย โดนไหม ก็ ถือว่าโอเคนะครับ เข้ากลางเป้าก็ เผื่อ พี่ๆนะๆท่านใด สนใจก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็คือยังไงอะ ช่างบ้านๆครับ คือ ราคามันก็อยู่ที่ตัวไม้ ก็ ปืนแม่นไม่แม่นบางครั้งมันก็ไม่ได้อยู่ ที่ตัวปืนเสมอไปนะครับ ได้ไปมันก็ต้องมีการยิงมีการทำความเข้าใจกับมันนะครับว่า ระยะนี้ยิง เล็งยังไงคือ มันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์นะครับการยิงปลา ไม่ใช่ว่ามันจะยิงกันง่ายๆก็ไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับช่างตีปืนยิงปลาลุ่มน้ำลำตะคองนะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หก ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หกนะครับ ทาง ไอ ดี ไลน์ ก็ ไอ ดี ไลน์ ก็ตัวเดียวกันกับเบอร์โทรนะครับ ส่วน เฟซบุ๊ก ก็ ปืนยิงปลาลุ่มน้ำลำตะคองนะครับถ้าเป็นช่องทาง เฟซบุ๊ก ก็สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ก็ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม